วันนี้ เป็นวันครูนะ ครูคืออะไรนะรู้ไหม ครูคือใคร นะ ครูคือใคร ครูก็เป็นผู้ ถ่ายทอดความรู้ที่สะสมมา แล้วก็หาความรู้ใหม่ มาให้นักเรียนนะ นี่ครู หน้าที่ของครู ทีนี้ยังมีครูที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็คือพ่อแม่ เป็นครูคนแรก สอนต่างๆก็ให้ความรู้อะไรต่างๆมาเด็กๆนี่สำคัญ เพราะฉะนั้นพ่อแม่สำคัญต่อเด็กมาก เพราะว่าไม้อ่อนมันดัดง่าย ถ้าพ่อแม่ไม่ดัดมันก็เลยยากตอนโต มันก็เลยยากต่อครูอีก ไม้อ่อนดัดง่ายแต่นี้ถ้าครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า พวกครูทั้งสองคนที่ผ่านมานั้น เราปฏิบัติตามยังไงก็ไม่พ้นทุกข์ ไม่พ้นทุกข์ เพราะว่ายังเป็นครูทั้งสองประเภทนี้ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ยังมีความเห็นผิดอยู่ ก็คือมีอวิชชา ความไม่รู้ มาอยู่ในจิตเรา จึงสอนถูกบ้างผิดบ้าง เพราะฉะนั้น นักเรียนผู้ได้รับการศึกษาก็จะไม่ได้ความทุกข์ที่แท้จริง แต่มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ท่านรู้แจ้ง ว่ามนุษย์มันมีอะไรข้อจำกัดอะไร อะไรที่พามันไปหาไปทุกข์ มันก็คืออวิชชากิเลสนั่นเอง อวิชชาความไม่รู้ เพราะนั้นการให้การศึกษาก็ต้องมาสกัด ไอ้ความไม่รู้ เพราะนั้นความไม่รู้มันจะใช้จิตเราเป็นบริวาร มาทำบาปทำกรรม เพราะนั้นระบบการศึกษาที่ดีที่สุด มันก็คือไตรสิกขา ที่พระพุทธเจ้า ท่านสอนไว้คือมาจากมรรคองค์แปด คือศีลสมาธิปัญญา เพราะนั้นก็ต้องจับหลักฐานอันนี้เพราะนั้นพ่อแม่หรือครูทั้งหลายแหละก็ต้องจับหลักของพระพุทธเจ้า จึงจะสอนเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆเพราะฉะนั้นเราเรียนวิชาทางโลกก็เรียนมาเพื่อไปขยายกิเลสเพราะว่าครูทั้งหลายแหละ หรือพ่อแม่ก็ยังไม่รู้จักกิเลสเท่าพระพุทธเจ้า ไม่รู้จักกิเลสเพราะฉะนั้นการสกัดกิเลสมันก็ทำไม่ได้ เพราะนั้นการร่ำการเรียนมามันก็เลยไปส่งเสริมกิเลส ไม่ใช่ร่ำเรียนมาเพื่อสกัดกิเลส เพราะนั้นวิชาพุทธเจ้าเท่านั้นที่สกัดกิเลสทำให้เราดำรงชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ชีวิตเราก็ไม่ใช่ว่า มันมีแต่ชาตินี้ มันยังมีชาติต่อๆไปอีก ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ สกัดกิเลสจนหรือว่า ทำลายกิเลสจนหมด ทำลายอวิชชานี่ หมด หมดก็จบ ก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นอมตะไป ต้องมีว่ายเกิดให้มันทุกข์อีก เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดมาและเกิดในแดนพุทธศาสนาด้วย โชคดีอยู่แล้ว ไม่ประพฤติปฏิบัติธรรม มันก็ไร้ประโยชน์ แล้วต่อไปก็ไม่รู้จะไปไหน แต่ถ้าเราไปพฤติปฏิบัติธรรม ก็ทำให้เรา เขาเรียกภพ ต่างๆมันก็จะสั้นลง ภพภูมิที่เราจะต้องไปเกิด มันก็จะสั้นลงสั้นลงตรงไม่ต้องไปตรงไม่ต้องไปเกิด เพราะการเกิดก็คือใช่ไหมการเกิดมันก็เข้าวงจรทุกข์ เกิดมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพลัดพรากจากกันความไม่สมหวังก็ตามมา นั่นแหละ ถ้ายังเกิดอยู่ถ้าเราไม่เกิด มันก็ไม่มีพวกนี้ เพราะฉะนั้นการศึกษาที่แท้จริงมันก็ต้องการศึกษาตรงนี้แหละที่ตามพระพุทธเจ้า การศึกษาแบบโลกที่เราตั้งกันเนี่ยก็เป็นการศึกษา เพื่อเอื้อมอำนวยชีวิต อำนวยชีวิตให้เราดำเนินได้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นภัย ความรู้ ถ้ามาเอา มาสกัดกิเลส มันก็จะพาไปทุกข์ อย่างเช่นทุกวันนี้ถ้าเราเห็นกันอยู่ นะ เห็นว่าโลกเราเป็นยังไง ถ้าการศึกษามันถูก คนก็ต้องมีความสุขสังคมก็ต้องดีใช่ไหมสังคมก็ต้องเอื้ออาทรกันอะไรกัน มีความนั่งกันดีไม่ใช่แยกเขี้ยวใส่กัน ใช่ไหมสิ่งแวดล้อมก็ต้องดีตอนนี้สิ่งแวดล้อมเป็นไง สิ่งแวดล้อมก็ดูไม่ได้ แล้วพวกเราก็รับแต่สารไอ้สิ่งที่แวดล้อมไม่ดีสารเคมีสารอะไรต่างๆ ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บกันต่างๆก็พาไปสู่ความทุกข์ นั่นแหละเพราะฉะนั้นการศึกษามันไม่ถูกแต่การศึกษาถูกคนก็ต้องมีความสุข สังคมก็ต้องดีสิ่งแวดล้อมก็ต้อง ป่าไม้ต้องอุดมสมบูรณ์ มีแต่ป่า ใช่ไหมไม่ใช่มีแต่สารพิษ ก็วันนี้ว่าแค่นี้พูด ให้เข้าใจวันครู ครูที่แท้จริงของเราคือใคร อันนี้ครูที่เรานั่นก็คือสมมุติเท่านั้นแหละ พ่อแม่ ครู ครูบาอาจารย์ตามมหาลัยตามโรงเรียนนั่นเป็นครูสมมุติ ไม่ใช่ครูที่แท้จริง ครูที่แท้จริงต้องรู้จัก ชีวิตที่แท้จริง ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้จักชีวิตที่แท้จริงมีผู้เจ้าเท่านั้นรู้จักชีวิตที่แท้จริง เพราะนั้นการจะศึกษา มันจึงเจอของจริง เจอของจริงแล้วก็ต้องทำให้เรามีความสุข ถ้าเราประพฤติปฏิบัติเราก็จะมีความสุขนะ อันนี้เราไปหลงโลก พระเจ้าจึงก็บอกว่าความสุขจากโลกมันแค่1 ใน 16 6% กว่า ความสุขจากธรรมมัน100ขึ้นถึง 100% แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจกัน มันก็เลยต้องทุกข์แบบนี้แหละนะ รับพร ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ทิคายุโกภวะอภิวาทานาสี ริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏอันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสาธุขโลกปยาเวลาโสก สาตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวะสตวาสาจะอายุ
จะชีว
สิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต